สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอ project Scilab การเขียนกราฟเส้นตรงโดยใช้โปรแกรม Scilab มาประยุกต์ใช้ในรายวิชาฟิสิกส์ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกฏของโอห์ม จัดทำโดย นางสาวจุไรรัตน์ ชุมบุตร รหัสนักศึกษา 5411134005 และนางสาวธิดารัตน์ เอี่ยมเซี่ยม รหัสนักศึกษา 5411134008 หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สอนโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หัสชัย สิทธิรักษ์ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาโปรแกรมประยุกต์ด้านวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเขียนกราฟเส้นตรงโดยใช้โปรแกรม Scilab ซึ่งจะมาประยุกต์ใช้ในรายวิชาฟิสิกส์ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกฎของโอห์ม ซึ่งจะอธิบายในความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้า ความต่างศักย์ไฟฟ้า ความต้านทานในวงจรไฟฟ้า กล่าวก็คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวใดๆ แปรผันตรงกับความต่างศักย์และแปรผกผันกับความต้านทานระหว่างจุดสองจุดนั้นที่กระแสไหลผ่านนะคะ ในสูตรสมการ V เท่ากับ IR ในขณะที่ V คือความต่างศักย์ I คือกระแสในวงจร R ก็คือความต้านทานในวงจร จากสมการข้างต้น เพื่อทำการทดลองแล้วนำผลที่ได้มาหาค่าความสัมพันธ์การเขียนกราฟโดยใช้โปรแกรม Scilab ค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาดูการเขียนกราฟบนระนาบหรือว่าการเขียนกราฟเส้นตรงนะคะ โดยใช้คำสั่งในโปรแกรม Scilab นั่นก็คือคำสั่ง plot x y และการเขียนกราฟ 2 ฟังก์ชันโดเมนต่างกันนะคะ เมื่อเราทำการทดลองแล้วนะคะ เราก็จะได้ผลการทดลองดังตารางนะคะ จากผลการทดลองดังตารางนะคะ เราจะมาหาค่าความสัมพันธ์ ระหว่างความต่างศักย์หรือว่าค่า v และค่ากระแสไฟฟ้าหรือว่าค่า I นั่นเองค่ะ เปิดโปรแกรม Scilab นะคะ จากนั้นนะคะพิมพ์ค่า v หรือว่าค่าที่เราต้องการให้อยู่ในแนวแกน x นะคะ ก็คือค่า 2.0 โดยพิมพ์ v เท่ากับ วงเล็บนะคะ 2.0 คอมมานะคะ 4.1 คอมมา 6.0 คอมมา 8.1 และคอมมา 10.2 ค่ะ จากนั้นทำการปิดวงเล็บนะคะ Enter นะคะ เราก็จะได้ค่าดังที่ปรากฏนะคะ แล้วก็พิมพ์ค่า I หรือว่าค่ากระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นค่าที่เราต้องการให้อยู่ในแนวแกน y นะคะ I เท่ากับ วงเล็บค่ะ 0.46 คอมมา 0.90 คอมมา 1.29 คอมมา 1.75 และคอมมา 2.15 ค่ะ ปิดวงเล็บนะคะ Enter นะคะ เราก็จะได้ค่า v และก็ค่า i นะคะ จากนั้นทำการพลอตกราฟโดยใช้คำสั่ง plot vi หรือว่า plot xy นั่นเองค่ะ พิมพ์ plot นะคะ วงเล็บ v i ค่ะ enter นะคะ เราก็จะได้ค่ากราฟดังปรากฏนะคะ ซึ่งกราฟนี้นะคะยังไม่มีชื่อกราฟ แล้วก็ชื่อกราฟในแนวแกน x แล้วก็ในแนวแกน y ค่ะ เราจะทำการเขียนชื่อกราฟ แล้วก็ชื่อกราฟในแนวแกน x และแนวแกน y โดยใช้คำสั่ง x title วงเล็บนะคะ เขียนชื่อกราฟที่เราต้องการตั้งนะคะ ในที่นี้เราจะเขียนคำว่า relationship V and I นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง V and I V และ I ค่ะ โดยต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะ จากนั้นใส่เครื่องหมายคอมมาและใส่เครื่องหมายคำพูด ก็จะเป็นชื่อในแนวแกน x นั่นก็คือ voltage หรือว่าค่าความต่างศักย์ค่ะ ใส่วงเล็บนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นชื่อในแนวแกน x ใส่วงเล็บ x จากนั้นปิดเครื่องหมายคำพูด ใส่คอมมาและใส่เครื่องหมายคำพูดอีกครั้ง พิมพ์ electricity หรือว่าค่ากระแสไฟฟ้านะคะ วงเล็บนะคะ วรรควงเล็บ y อีกเครื่องหมายคำพูดนะคะ ก็จะได้ ภาพดังปรากฏนะคะ จากนั้น enter เปิดดูกราฟนะคะ เราก็จะได้กราฟดังปรากฏนะคะ ก็คือชื่อ relationship V and I นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง V และ I ก็คือค่ากระแสไฟฟ้า ความสัมพันธ์ระหว่างค่าความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้า โดยในแนวแกน x ก็คือค่าความต่างศักย์และในแนวแกน y คือค่ากระแสไฟ ฟ้า นี่ก็เป็นการเขียนกราฟนะคะ โดยใช้คำสั่ง plot x y เป็นการเขียนกราฟบนระนาบนะคะ เมื่อเราเขียนกราฟบนระนาบได้ โดยใช้ค่า x และค่า y เพียงหนึ่งค่าแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูการเขียนกราฟ โดยใช้การเขียนกราฟโดยใช้ค่า x และค่า y อย่างละสองค่านะคะ นั่นก็คือการเขียนกราฟ2ฟังก์ชันโดเมนต่างกันนะคะ เรานำค่า v นะคะ ที่เราเขียนไว้แล้วนะคะ copy วางโดยกำหนดให้ v นี้เป็น v 1 enter นะคะ จากนั้นค่า i ที่เราพิมพ์ไว้แล้วนะคะกำหนดให้เป็น v i 1นะคะ enter นะคะ แล้วเราก็นำค่าอีกหนึ่งค่านะจากผลการทดลองในตารางที่2นะคะ พิมพ์ค่า v 2เท่ากับตรงนี้นะคะ 2.1 2.0 4.0 6.1 8.1 10.0 นะคะวงเล็บปิดนะคะ ก็จะได้ค่าดังปรากฏแล้วก็พิมพ์ค่า i 2เท่ากับวงเล็บ 6.2 12.1 17.6 24.0 30.0 นะคะวงเล็บปิดนะคะ จากนั้นก็สั่ง plot กราฟนะคะ โดยพิมพ์คำสั่ง plot วงเล็บค่ะ v 1 i 1 v 2 i 2 enter ค่ะ เมื่อเปิดกราฟนะคะ เราก็จะได้กราฟนะคะ เป็นลักษณะของกราฟ2เส้นนะคะ เพื่อใช้เปรียบเทียบนะคะ ผลการทดลองใน2ตารางนะคะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเราทำการทดลอง2ครั้งค่ะ
ค่ะสำหรับ Project นี้นะคะ ได้จัดทำขึ้นโดยใช้โปรแกรม Scilab ในการเขียนกราฟนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของกฎของโอห์ม Project นี้ทางผู้จัดทำคิดว่าคงเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในการใช้โปรแกรม Scilab นะคะ ในการเรียนการสอน โดยเฉพาะในกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และหากผู้ที่สนใจใน Project นี้ สามารถเข้าไปศึกษาได้จาก site.google.com/site/จุไรรัตน์ชุมบุตร หรือ site.google.com/site/ธิดารัตน์เอี่ยมเซี่ยมนะคะ สุดท้ายนี้ผู้จัดทำขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่มีความสนใจใน Project และก็ต้องขออภัยหาก Project นี้มีความผิดพลาดประการใดนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ